สำหรับเวิร์กช็อปวันนี้นะครับก็จะขอนำเสนอนะครับการทำแอนิเมชันอย่างง่าย โดยใช้ Canva นะครับการนะครับตัวอย่างที่จะนำเสนออย่างนี้นะครับเป็นอย่างง่ายๆเพื่อที่จะ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็สามารถนำเอาไปประกอบนะครับในการ ทำสื่อนะครับแทรกกับคลิปวิดีโอนะครับหรือแบบนี้ นะครับเป็นการพูดนะครับ เราอาจจะเลือก เป็นตัวอย่างสองแบบนี้นะครับซึ่งแบบอื่นๆก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าตามงานที่ทำจากงานสองชิ้นเมื่อกี้นะครับก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับมีอันนี้เป็นน้องเสื้อฟ้านะครับ ที่กระดิกหัวได้นะครับใช้จังหวะในการแอนิเมชันใช้จังหวะในการทำแอนิเมชันเนี่ยสองจังหวะแค่นั้นเองนะครับหรือน้องเสื้อเหลืองที่ทำปากพูดขยับ นะครับเราก็ใช้แอนิเมชันแค่ ใช้ stop motion ใช้ภาพแบบนิ่งสองภาพมาทำเป็น GIF animation ได้นะครับเดี๋ยวเรามา ลงมือทำกันนะครับ อันดับแรกสุดนะครับเราก็ ไปที่ งานออกแบบนะครับ งานนำเสนอเปล่านะครับของ Canva นะครับเมื่อเราล็อกอินเข้ามานะครับก็ไปที่งานนำเสนอนะครับ เอาเป็นพื้นที่เปล่านะครับพื้นที่ว่าง นะครับเมื่อได้ งานนำเสนอมาแล้วนะครับเราก็อาจจะต้องหาตัวละครก่อนนะครับ เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะทำ กระดิกศีรษะกระดิกหัวนะครับเพื่อที่จะไว้ใช้ดุกดิกดุกดิกดุกดิกแบบนี้นะครับเราจะทำแค่นี้ง่ายๆก่อนนะครับเราก็อาจจะไปอันดับแรกเราก็คงจะต้องไปหาภาพก่อนนะครับ นะครับและภาพที่หาได้ง่ายและก็ใช้ฟรีนะครับ ก็จะชอบใช้เว็บนี้นะครับอย่าง Freepik นะครับ freepik ดอท คอม นะครับเราก็อาจจะ search นะครับโดยใช้ keyword นะครับใช้ อะไรก็ได้ง่ายๆที่เราคิดออกนะครับเราต้องการตัวการ์ตูนเด็กผู้ชายนะครับเราก็ search หาคำว่า boy นะครับแล้วเราก็ save ภาพลงมานะครับดาวน์โหลดภาพมานะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดภาพลงมาเนี่ยเราจะได้เป็นแบบไฟล์ zip มาแล้วก็ extract ภาพแล้วก็ทำการอัปโหลด ภาพที่ extract หรือว่าที่แยกส่วนออกแล้วเนี่ยนะครับที่แตกออกแล้วเนี่ยนะครับไปไว้ใน Canva นะครับ ข้อดีของ Freepik นะครับดูอย่างตัวนี้นะครับเขาก็จะมีตัว character ที่ แยกส่วนประกอบมาให้เลยนะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับ ในกรณีที่เราจะขยับแขนขยับขาเขาก็มีโมเดลมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ลองลองเข้าไปดูแล้วลองเข้าไปใช้ดูไปโหลดมาใช้งานดูนะครับ ก็ดาวน์โหลดมานะครับทีนี้กลับมาที่ชิ้นงานของเรานะครับ ชิ้นงานของเราเนี่ยเราจะเริ่มจากเมื่อเรา extract ภาพออกแล้วนะครับ เมื่อเราได้ภาพมาแล้ว เราก็จะทำการอัปโหลดนะครับ ก็ใช้ปุ่มอัปโหลดสื่อปกตินะครับ เมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวละครแบบนี้ตัวการ์ตูนหรือว่าสื่อต่างๆ ที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ อันนี้ก็เข้าไปอัปโหลดรูปปากมาเอาไว้ทำปากขยับในตัวการ์ตูนตัวที่สองนะครับ ก็ใช้คำว่า lips นะครับ lip หรือ mouth นะครับ mouth m o u t h นะครับ ในการค้นหารูปปากนะครับ ก็จะมีรูปปากแบบต่างๆ บางตัวนะครับ ดีมากนะครับ เขาบอกว่าเขาแนะนำเลยถ้าเนี่ยต้องถ้าจะพูดตัว A ปากจะประมาณนี้ ตัว O ปากจะเป็นแบบนี้ เราก็มาเทียบเสียงเวลาที่เราทำ lip sync นะครับเดี๋ยวค่อยพูดในขั้นตอนของการทำ lip sync นะครับ ตัวการ์ตูนที่ขยับปากนะครับ ทีนี้มาเริ่มที่ตัวละคร การเลือกตัวละครนะครับ เราก็อาจจะดูว่า เอ๊ะ ภาพไหนเนี่ย เวลาที่เราจะขยับคอ ขยับส่วนใดแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเอามาทำได้ง่ายนะครับ เวลาขยับแล้วมันจะไม่กระทบกับส่วนอื่นๆของร่างกาย อย่างเช่น ตัวละครน้องผู้หญิงนะครับ อันนี้อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่ามีผมนะครับ เพราะเวลาถ้าขยับผมก็ต้องขยับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นมือใหม่เราก็อาจจะยังไม่ทำซับซ้อนขนาดนั้นนะครับ เราก็อาจจะหาภาพที่ง่ายๆนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ ทีนี้รอบนี้อาจจะใช้น้องเสื้อแดงก่อนนะครับ น้องเสื้อแดงนะครับ เราก็เมื่อเราอัปโหลดภาพเสร็จนะครับ เราแทรกภาพมาที่บอร์ดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ crop ตัดภาพนะครับ ก็เลือกภาพแบบที่เราจะใช้งานนะครับ ก็ที่มุมนะครับ ที่มุมบนเราสามารถเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเพื่อที่จะเป็นการ crop แล้วก็เลือกเฉพาะบางภาพที่เราสนใจนะครับ เลือกบางภาพที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็เลือกภาพนี้นะครับ คลิกมาข้างนอกหนึ่งครั้งนะครับ อาจจะขยายมากขึ้นให้เห็นรูปแบบเต็มๆของเขานะครับ เมื่อได้ภาพที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการคัดลอกนะครับ motion ที่สองนะครับ เราก็จะกำหนดว่า motion ที่หรือการเคลื่อนไหวที่เราจะสร้างขึ้นเนี่ยนะครับ เราจะมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนนะครับ อย่างในตัวอย่างเนี่ยมีสองขั้นตอนนะครับ หรือว่ามีสอง action สอง acting ก็คือหน้าตรงปกติแล้วก็หน้าที่กระดิกหัวแบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเอามาต่อกันมันก็จะกลายเป็น GIF Animation ได้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนการเคลื่อนไหวนะครับ เราก็ทำการนะครับ Copy นะครับ Copy คัดลอก Ctrl C Ctrl V ได้นะครับ ก็เอาให้อยู่ในพิกัดเดียวกันนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาจัดการกับส่วนที่เราจะทำการเคลื่อนไหว นะครับ โดยนะครับ ในตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะใช้การตัดเพื่อที่จะขยับคอของตัวการ์ตูนได้ง่ายนะครับ ขยาย หน่อยนึงก็ได้ นะครับ เราก็ทำการตัดได้เลยนะครับ รูปภาพใน Canva เราสามารถตัดแบบนี้ได้นะครับ มุมบนนะครับ มุมที่เราจะสามารถครอปตัดได้เนี่ยนะครับ มันจะมีนะครับสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เมื่อเราเลื่อนเมาส์ไปนะครับ เป็นแท่งสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ ด้านขอบนะครับ หรือด้าน มุมนะครับ จะเป็นรูปวงกลมก็ครอปได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะใช้ครอปแบบนี้นะครับ ก็ คลิกเมาส์นะครับ คลิกเมาส์ปุ่มซ้ายค้างแล้วก็ลากเส้นลงมานะครับ เป็นการตัดส่วนลำตัว นะครับ ส่วนต่อไปเราก็จะเก็บส่วนลำ ตัดเอาส่วนลำตัวออกนะครับ ตัดเอาส่วนลำตัวออก เดี๋ยวขอซูมเอา นิดนึงเพราะว่ามันติดนะครับ โอเคนะครับ เราจะเก็บส่วนที่เป็นศีรษะหรือส่วนหัวไว้นะครับ แล้วนะครับ เมื่อได้ทั้งสองส่วนดังนี้นะครับ เราก็นำมาประกบกัน นะครับ เราก็นำมาประกบกัน ถ้า นะครับ ก็ ซูมอินเข้ามานะครับ เพื่อที่ดูว่า เอ๊ะ มันประกบกันแล้ว มันลงตัวแล้วหรือยังนะครับ เพื่อให้ภาพที่เราต้องการมัน เนียนที่สุดนะครับ อาจจะขยับนิดหน่อย <coughs> โอเค นี่คือซีนที่หนึ่งนะครับ นี่คือ acting ที่หนึ่งก็คือภาพที่เป็นหน้าตรง นะครับ ทีนี้เราอยากได้อีกภาพหนึ่งเป็นการขยับศีรษะ นะครับ เราก็จะสร้างซีนที่เหมือนกัน แต่ตอนนี้เราไม่ได้ขยับตัว เราจะขยับแค่หัว ขยับแค่ตรงคอนะครับ เราก็ กลับมาที่สไลด์ของเรานะครับ คลิกที่สไลด์ของเรา แล้วให้เราทำการ แล้วให้เราทำการทำซ้ำหน้าหรือ duplicate หน้า ทำซ้ำหน้านะครับ เพื่อที่จะได้หน้าที่เหมือนกัน วัตถุที่อยู่ในหน้านี้เหมือนกันนะครับ ทำซ้ำหน้านะครับ เห็นว่าเราก็จะได้ภาพตัวการ์ตูนเหมือนกันณตำแหน่งเดียวกันนะครับ สำคัญในการที่เราจะขยับแล้วก็เพื่อให้การ์ตูนมันดูเนียนนะครับนะครับ เพื่อให้ตำแหน่งเหล่านี้มันคงที่ เราก็ควรที่จะทำซ้ำหน้านะครับ ทีนี้ในการสร้างนะครับ ในการทำหน้าแรกเนี่ย นะครับ เขา เป็นหน้าตรงนะครับ แต่ส่วนหน้าถัดไปเราจะขยับขยับหัวนะครับ หน้าถัดไปเราจะไปขยับหัวของเขาหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันเกิดการเคลื่อนไหว นะครับ เราจะขยับส่วนศีรษะหรือว่าส่วนหัวของเขานะครับ เราก็คลิกที่รูปศีรษะของเขานะครับ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับก็จะปรากฏขึ้น นอกเหนือจากที่เราครอปได้แล้วนะครับ เขายังสามารถหมุนได้ เราก็ใช้การหมุนนะครับ คลิกเมาส์ปุ่มซ้ายค้าง แล้วก็ หมุนไปตามองศาหรือว่าไปตามทิศทางที่เราต้องการ นะครับ เราก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ มาขยับภาพ นะครับ แล้วก็ดูว่าเอ๊ะภาพมัน แนบชิดติดกันมัน เห็นรอยต่ออะไรไหมนะครับ เพื่อให้มันดูเนียนขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราขยับเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าแอนิเมชันชุดนี้นะครับ ก็จะมีแค่การขยับศีรษะคือหน้าตรง แล้วก็ขยับไปข้างหลังหน่อยนึง นะครับ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอ่าอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องอ มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะต้องทำการเปลี่ยนแปลงก็คือแก้ไขเวลา เวลานี่คือเวลาในการแสดง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราอยากให้มันเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นนะครับ เราก็มาปรับที่เวลานะครับ แก้ไขเวลาในการทำงานหรือเคลื่อนไหวนะครับ ในตัวอย่างนี้จะขอใช้เป็นที่ ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับ เพราะว่า ห้า วินาที ห้า วิ นานไปนะครับ กว่าจะขยับได้ทีละตัวมันจะช้านะครับ ถ้าต้องการที่เร็วขึ้นก็ปรับให้เร็วขึ้นนะครับ หรือถ้าต้องการให้เวลาเนี่ยในการขยับมันช้าก็มาปรับเวลาตรงนี้ได้นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้เขาก็ถามว่าจะใช้กับสองหน้านี้ไหมนะครับ ถ้าใช้นั้นหมายความว่าเวลาในการขยับในแต่ละซีนเนี่ยในแต่ละช็อตเนี่ยจะเท่ากันนะครับ ซึ่งอาจจะใช้สองหน้าเลยก็ได้ นะครับ แล้วก็คลิกออกมาข้างนอก เห็นว่าเวลาข้างบน ศูนย์จุดสอง วินะครับ เลื่อนลงมาที่ข้างล่าง นะครับ ก็ ศูนย์จุดสอง วิเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไป Export นะครับนำกิฟอันนี้ออกไปใช้งานนะครับ เราก็ไปที่แชร์นะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนนะครับ ตัว Canva เนี่ยเปลี่ยนเครื่องมือนะครับ บันทึกเนี่ยให้มาอยู่ที่แชร์ แล้วก็บันทึกนะครับ เรามาที่ บันทึก นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด นะครับ แล้วก็ อ่ะเลือกตรงนี้ประเภทไฟล์เป็นแบบ GIF ตัวล่างสุดเลย เลือกประเภทไฟล์เป็นแบบ GIF นะครับ เราก็จะถามว่าทั้งสองหน้านี้ไหม นะครับ เราก็เลือกทั้งสองหน้านะครับ แล้วก็กดปุ่ม นะครับ ตกลงแล้วก็ดาวน์โหลด นะครับ แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลด รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวงานก็จะดาวน์โหลดไฟล์นะครับอ่ะอันนี้อันนี้ทำเป็นตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ก็ ศูนย์ศูนย์หนึ่งขีดหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่เราทำใหม่คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่งขีดหนึ่ง แล้วก็เซฟ นะครับ แล้วก็ไปดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่งขีดหนึ่ง ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ เห็นไหมเขาก็เสร็จ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอาตัวการ์ตูนนี้ไปใช้งานได้แล้วนะครับ นี่คือส่วนที่หนึ่งนะครับ ในการขยับศีรษะนะครับ มาดูงานส่วนที่สองกันนะครับ เราจะทำการขยับนะครับ ปากของตัวละครตัวการ์ตูนนะครับ ตัวของแอนิเมชันนะครับ กรณีนี้เราอาจจะเอาไปใช้ประกอบกับเวลาที่ พาชมพาเที่ยวหรือบรรยายสิ่งต่างๆ ให้การ์ตูนเป็นตัวบรรยายให้โดยที่เราบันทึกเสียงเอาไว้ แต่เราก็ทำการ์ตูนขึ้นมาขยับเป็นแอนิเมชันเพื่อให้การ์ตูนพูดแทนเรานะครับ ก็เพิ่มหน้านะครับ เราก็เพิ่มหน้าเปล่า ทีนี้เราจะเพิ่มหน้าเปล่าก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการบันทึกเราเราก็ทำการเลือกภาพเหมือนเดิมนะครับ ก็จะขอใช้ภาพเซตเดิมนะครับ ทีนี้ก็จะขอใช้น้องเสื้อเขียว น้องผู้หญิงเสื้อเขียวแล้วกันนะครับ ก็ crop ภาพนะครับ crop ภาพนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ขยายหน่อยนึงเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ อ่าทีนี้เราจะทำเฉพาะส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นปากนะครับ เขาก็จะมีปากอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราสามารถ ใช้งานรูปภาพปากเดิมนะครับ หาภาพปากที่จะขยับ ต่อไปได้เนี่ย ที่มันใกล้เคียงกันก็ดี ก็จะต้องใช้รูปเดิมได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้นะครับ ใน Canva เนี่ยไม่ได้สามารถให้เราที่จะลบ นะครับ ภาพบางส่วนแล้วก็เติมสีได้ ให้มันเหมือนกับของเดิมอย่างเงี้ยนะครับ มันจะยากกว่าโปรแกรมในการทำกราฟิก เพราะฉะนั้นเราก็จะมีทริคนะครับในการที่จะเปลี่ยนรูปปากของเขาก่อนนะครับ อาจจะลบออกไปเพื่อที่จะ เราใช้รูปปากที่เราดาวน์โหลดมา มันจะได้เป็นชุดเซตเดียวกันนะครับ อย่างในตัวอย่างเนี่ย จากเว็บเดิม Freepik นะครับ ก็ดาวน์โหลดรูปภาพปากมานะครับ เพื่อจะเอามาใช้งานหลายแบบเลยนะครับ นี้ ก่อนที่จะ สร้างรูปปากของเขาเนี่ย เราก็จะต้องลบเขาก่อนนะครับ รูปปากเดิมนะครับ ก็อาจจะไปที่ องค์ประกอบนะครับแล้วก็เลือกรูปร่างนะครับเราอาจจะหาวัตถุใดๆมาปิดที่เป็นรูปปากเดิมของเขาก่อนนะครับตัวอย่างนะครับใช้รูปสี่เหลี่ยมนะครับคลิกไปที่รูปสี่เหลี่ยม เพื่อที่จะปิด ในส่วนของรูปปากส่วนนี้ออกไปก่อนนะครับ ก็ขยับปรับให้มันได้ตำแหน่งนะครับแล้วก็ให้ระมัดระวังมันจะไปปิดทับส่วนอื่นๆที่จะทำให้ ส่วนของการ์ตูนเนี่ยเสียหายไปนะครับอย่างนี้เป็นตัวอย่างนะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็คลิกหนึ่งครั้งเปลี่ยนสีเขา นะครับคลิกที่กล่องสี่เหลี่ยมที่เราลากมาปิดรูปปากเขาเนี่ยนะครับคลิกนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนสีนะครับโดยนะครับเราก็เลื่อนเมาส์มาตรงสีของเอกสารนะครับด้านซ้ายนะครับคลิกที่รูปกล่องสีเดิมพื้นฐานของเขาที่เขาเอ่อเราแอดเข้ามานะครับคลิกที่เพิ่มสีนะครับคลิกที่หมายบวกนะครับแล้วก็มาเลือกที่ Eyedropper นะครับหรือว่าตัวดูดสีนั่นเองคลิกเลือกตัวดูดสี นะครับ แล้วก็เลือกมาดูดที่สีที่มันอยู่ใกล้เคียงกันมันจะได้ดูเนียนแบบนี้นะครับอ่ะเมื่อเมื่อเราดูดสีได้แล้วเราก็คลิกเมาส์ออกด้านล่างเห็นไหมรูปปากก็จะหายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รูปหน้าที่จะสามารถหารูปปากมาเติม นะครับแล้วก็ใช้งานต่อไปได้นะครับ ส่วนถัดไปนะครับเราก็จะใช้งานรูปปากละเราก็ใช้ภาพที่เราอัปโหลดขึ้นมานะครับตัวอย่างก็ ขอใช้รูปปากนี้นะครับ ก็คลิกขึ้นมานะครับรูปปากก็จะออกมานะครับเหมือนเดิมตัดแปะ นะครับแล้วก็คลิกเลือกว่าเอ๊ะ เราจะเริ่มพูดเนี่ยนะครับง่ายๆสุดเลยเนี่ยนะครับเขาเวลาที่สอน นักศึกษาก็จะบอกว่าทัวงาทัวงานะครับ เพราะฉะนั้นก็มีแค่ปากอ้าปากหุบปากอ้าปากหุบเพื่อเป็นการพูดนะครับตามบทสคริปต์ของการ์ตูนของงานที่เราจะใช้งานนะครับเราก็จะเลือกรูปปากสักหนึ่งรูปมาก่อนนะครับ หุบก่อนก็ได้อ้าก่อนก็ได้แล้วแต่เรานะครับเพราะว่า แอนิเมชันของเราก็จะวนอยู่แค่หุบกับอ้าปากแค่นี้เองนะครับเราก็จัดรูปทรงนะครับให้มันขนาดพอดี นะครับให้ขนาดพอดีกับ ตัวการ์ตูนของเรา นะครับ อาจจะยากหน่อยในการหารูปปากที่มันเข้ากับรูปทรงหน้านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้อง หารูปปากที่มันใกล้เคียงกันนะครับเสร็จแล้วเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับเราเห็นว่ามันยังไม่เนียนนะครับเราก็อาจจะมาต้องอาจจะต้องมาลบพื้นหลังของรูปปากออกก่อนนะครับแล้วก็คลิกที่รูปปากหนึ่งครั้งนะครับแก้ไขรูปภาพนะครับแล้วก็ลบพื้นหลัง นะครับ คลิกที่รูปปากนะครับแก้ไขรูปภาพลบพื้นหลังนะครับถ้าส่วนไหนที่ถูกลบไปนะครับแล้วเราเราต้องการเอาคืนนะครับเราก็อาจจะใช้ กู้คืนแล้วก็คลิกเมาส์บวกส่วนที่เราจะกู้คืนนะครับหรือว่าเมื่อลบไปแล้วมันยังลบไม่หมด นะครับเมื่อลบไปแล้วมันยังลบไม่หมดเนี่ยเราก็อาจจะใช้ปุ่มลบเพิ่มเติมได้อีกนะครับในที่นี้เนี่ย ก็พอใจแล้วในการลบครั้งแรกนี้นะครับก็จะใช้ภาพนี้ได้เลยขยับปากนิดหน่อย นะครับ โอเคนี่คือภาพที่หนึ่งนะครับนี่คือภาพที่หนึ่ง ก็จะได้แบบนี้ ก็ขยับปรับตำแหน่งให้ ดูเนียนที่สุดที่เราคิดว่ามันเมื่อเมื่อกลายไปเป็นแอนิเมชันแล้วเขาจะดูเนียนมากขึ้นนะครับ อันนี้คือภาพที่หนึ่งนะครับ ส่วนต่อไปนะครับแล้วก็จะทำปากหุบบ้างนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ทำซ้ำหน้า นะครับทำซ้ำหน้านะครับเพื่อให้ได้ รูป แอนิเมชันอยู่ณจุดเดิมนะครับเราจะเปลี่ยนแค่รูปปากนะครับเราก็ทำซ้ำหน้านี้เราก็จะเปลี่ยนแค่รูปปากแล้วก็ double click ข้อดีของเขาคือเมื่อเราตัดแล้วมันจะไม่ตัดไปไหนนะครับมันก็ยังอยู่ที่เดิมแค่ เราเปลี่ยน นะครับช่วงของการตัดออกมาเราก็แค่ลาก นะครับเราก็จะ control ได้ง่ายใน Canva ก็จะ control ได้ง่ายแบบนี้นะครับ นี่ตัวอย่างอ่ามาดูอ่ายังมีส่วน คนอื่นที่ติดมาด้วยนิดนึงนะครับเราก็อาจจะลบเพิ่ม นะครับ หรือถ้ารู้สึกว่าเล็กไปนะครับ แล้วก็ขยับ แบบนี้ นะครับเราก็จะได้ซีนทั้งหมดสองซีนสำหรับ ปากอ้ากับปากขยับนะครับเพื่อเอาไปใช้ในการทำแอนิเมชันเหมือนเดิมนะครับเราก็จะทำการ Export นะครับกลับไปใหม่ นะครับ เมื่อเราได้รูปหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรูปปากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อย่าลืมมาทำเรื่องของเวลาในการทำแอนิเมชันด้วยนะครับเราก็จะให้เขาหน่วงเวลากำหนดเวลาเหมือนเดิม ศูนย์จุดสอง วิแล้วกันนะครับถ้าไม่ต้องทำทั้งสี่หน้าสมมุติว่างานเรามีหลากหลายงานแล้วการเคลื่อนไหวมันไม่เท่ากันนะครับก็ไม่ต้องทำทั้งหมดสี่หน้านะครับ ก็ พิมพ์ ศูนย์จุดสอง แล้วก็คลิกที่ข้างนอกได้เวลาเขาก็จะเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสอง วิแล้วหน้าที่สองก็มาทำเหมือนกันนะครับหน้าที่สองก็คลิกที่ สไลด์รูปสไลด์นะครับคลิกที่สไลด์นี้นะครับสไลด์ที่สี่แล้วว่ากำหนดเวลานะครับเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ ขอ enter ก็ได้นะครับนี้เราก็ไปนำเสนอนะครับเราก็ไปบันทึกด้วยการแชร์นะครับ ดาวน์โหลดครับแล้วก็เลือกเป็นแบบ GIF นะครับแล้วก็เลือกรูปหน้าซึ่งเราจะใช้สองตัวก็คือหน้าสามกับหน้าสี่นะครับแล้วก็ได้แค่นี้นะครับเอาหน้าสามกับหน้าสี่แล้วก็ตกลงแล้วก็ทำการดาวน์โหลด นะครับทำการดาวน์โหลด ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ สอง ขีดหนึ่งแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ ก็ไปดูที่เราดาวน์โหลดมาว่าเขาขยับให้เราหรือเปล่า อ่า เนี่ย นี่คือตัวอย่างนะครับ อย่างง่ายสุดเลยเราก็นำภาพ ถ้าเราอยากจะขยับแขนขยับขาเพิ่มเราก็ไปตัดส่วนที่จะขยับได้แบบนี้นะครับ เมื่อเราได้ส่วนนี้เสร็จแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราต้องการนำไปใช้งานนะครับ สมมติว่าถ้าเราต้องการนำไปใช้งาน อ่า นี่ตัวอย่างที่เราทำเอาไว้ อ่า เรา new new หน้าใหม่แล้วกันนะครับ เราจะเอาภาพนี้นะครับ เป็น background สมมุติเราจะไปใช้งานของเรานะครับ อ่า ภาพนี้เล็กไป เอาภาพนี้โอเค นะครับ เราจะเอาน้องทั้งสองคนเนี่ยมาใช้งานนะครับในการ์ตูนของเรานะครับ เราก็อัปโหลดสื่อ แล้วเราก็เลือกภาพนะครับ อ่า ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง นะครับ ให้เขาอัปโหลดสื่อเข้ามานะครับ เราก็อัปโหลดนิดนึงนะครับข้อดีของเราก็คือเราก็สามารถใช้ซ้ำได้ เพราะการกระทำของเขาเนี่ยซ้ำไปซ้ำมา <laughs> ซ้ำมาซ้ำไปนะครับ เราก็ใช้เขาบรรยายกับเสียงใดๆก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะลดระยะเวลาแล้วก็อาจจะทำตัวการ์ตูนหลายๆตัวเอาไว้ใช้ในหลายๆสื่ออย่างนี้ก็ได้นะครับ เมื่อได้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ดึงเขาออกมาใช้นะครับนะครับ อ่า นี่ยังไม่เสร็จนะครับ จะเห็นว่า เอ้ย ทำไมมันมี background ล่ะ นะครับ เราต้องการภาพ GIF แบบที่เมื่อเอาไปใช้แล้วนะครับ มัน เอ่อ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ติด background นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกขั้นตอนต่อไปนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะมาทำให้ตัว GIF ของเราเนี่ยมันเราจะลบพื้นหลังของ GIF ของเราไปเพื่อเวลาที่เราเอาไปใช้งานแล้วมันจะดูเนียนขึ้นนะครับอ่ะไปดูนะครับ เอ่อ เราจะเข้านะครับ เราจะใช้เครื่องมือแบบออนไลน์นะครับ ชื่อว่า Free Image อ่า Free Online Image Editor นะครับ Free Online Image Editor นะครับ ตัวนี้นะครับ โดยที่ เมื่อเราเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้ว เราก็ทำการอัปโหลดภาพนะครับ มาที่อัปโหลด Animation นะครับ อัปโหลดตัวรูปภาพ Animation นะครับ Image นะครับ เราก็ทำการเราจะทำการอัปโหลดตัว Image นะครับ อันนี้รวมถึง GIF ได้ด้วยนะครับ เราก็ทำการคลิกภาพที่เราต้องการนะครับทำการอัปโหลด Open นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตานะครับของการแก้ไขนะครับ รูปภาพในโปรแกรมของเขาเนี่ยได้ตามนี้นะครับ เมนูที่เราสนใจก็คือ Advanced นะครับ แท็บสองมี Basic Advanced แล้วก็ Animation ซึ่งเขาสามารถทำ Animation ในนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาที่แท็บ Advanced นะครับ คลิกเลือกที่ Transparency นะครับ เราจะ Transparent กันนะครับ Transparent พื้นหลังของเขานะครับ Advanced นะครับ Transparent นะครับ ทีนี้เขาเราจะ Transparent เราจะ remove Transparent ตามอะไรนะครับ ตอนนี้โปรแกรมเขาแนะนำให้เป็นสีขาว นะครับ เราก็สามารถคลิกที่สีได้เลย หรือถ้าเราต้องการสีอื่นๆ เราก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ได้ นะครับ เราจะใช้สีเราจะ transparent สีขาวนะครับ เราก็ใช้เมาส์คลิก นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการลบพื้นหลังให้ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเซฟ นะครับ แล้วก็ save image นะครับเอาไปไว้ที่เดิมนะครับ ตั้งชื่อเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 แล้วกัน ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เติม หนึ่ง เข้าไปจะได้แตกต่างจากภาพแรก นะครับ แล้วก็เซฟ นะครับ ต้องการภาพใหม่ก็ delete ภาพเดิมไปนะครับ Upload image นะครับ เลือก ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ ศูนย์ สองขีดหนึ่ง นะครับ เลือกที่แท็บ Advanced นะครับ เลือก Transparency นะครับ แล้วก็ Remove Background Remove Transparency จะ Transparent อะไร เราจะ Transparent สีขาวนะครับ แล้วก็ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ save แล้วก็ save to image local นะครับ ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ สองขีดหนึ่ง หนึ่ง นะครับ เราได้ภาพทั้งสองภาพแล้ว กลับไปที่ Canva นะครับ แบบกลับไปที่งานนำเสนอของเรา สมมุติว่า อ่า อันนี้ย่อเข้าไปหน่อยหนึ่ง อันนี้ นะครับ ภาพเดิม นี้เราจะลองดูภาพใหม่ที่จะเข้ามานะครับ เราก็ทำการ อัปโหลดสื่อ นะครับ เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งขีดหนึ่ง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ สองขีดหนึ่ง หนึ่ง นะครับ ที่เรา transparent พื้นหลังของเขาแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างนะครับ จะยังค้างสองคนนี้ไว้ อ่า เห็นไหมครับ พื้นหลังก็จะถูกลบไปแล้วนะครับ เราก็สามารถนำมาใช้นะครับนำไปใช้ได้นะครับ ถ้าพื้นที่มันกว้างเกินไปนะครับ เพราะว่าเราเซฟตามขนาดของเอ่อตัวงานนำเสนอนะครับ เราคลิกที่รูปภาพนะครับ เราคลิกที่รูปภาพแล้วก็ใช้การครอบตัดภาพนะครับ มุมเขาจะเป็นเหลี่ยมให้สามารถคลิกลบได้นะครับ แบบนี้นะครับ น้องผู้ชายก็เหมือนกันนะครับ ก็ใช้การครอบตัดภาพนะครับ มุมนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมนะครับ เมื่อเรา Export งานที่เป็นวิดีโอนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาตัวการ์ตูนของเรานะครับ ไปใช้งานได้แล้วนะครับ โดยที่ไม่มี background นะครับ เป็นแอนิเมชันง่ายๆ แบบที่เราสร้างขึ้นแล้วก็สามารถเอาไปใช้กับสื่อ เอาไปใช้กับงานวิดีโอได้นะครับ เราก็สามารถเอา GIF Animation ชุดนี้ไปแทรกไว้กับวิดีโอที่เราตัดต่อใน Canva ยังได้ด้วยนะครับ หรือไปใช้กับโปรแกรมตัดต่ออื่นก็ได้ เพราะเป็นภาพ GIF สามารถ Import เข้าไปในไฟล์วิดีโอได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เวิร์กช็อปวันนี้ก็คงจะนำเสนอการทำ GIF Animation ง่ายๆนะครับ เพื่อนำเอาไปใช้กับการผลิตสื่อกับการพัฒนาสื่อต่อไปนะครับ